สวัสดีนะครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องนะครับ ชีวิตของนายช่าง นะครับคำว่านายช่างอาจจะมีหลายหลายช่างนะครับ อาจจะมีพวกช่างเหล็กช่างหล่อช่างเชื่อมช่าง สารพัดช่างนะครับใน เขตประเทศไทยหรือว่าในโลกใบนี้นะครับอาจจะมีหลายช่างหลาย หน้าที่หลายการงาน นะครับในกรณีที่เป็นช่าง นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นช่างน้ำช่างไฟช่างประปาหรือว่า ช่างทั่วไป นะครับทุกหน้าที่นะครับทุกหน้าที่ทุก ตำแหน่ง นะครับหน้าที่การงานการทำงานนะครับเราก็เน้นนะครับ ที่ หนึ่งนะครับคือความมาตรฐานของเนื้องาน นะครับความมาตรฐานความคงทนถาวร ความสวยงาม แต่การที่จะมาถึงจุดจุดนี้ได้นะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่า ต้องผ่าน งานมามากมายขนาดไหน นะครับเพราะปกตินะครับก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนที่ผมจะมาเป็นเป็นช่างนะครับสารพัดช่างนะครับตอนนี้ผมทำได้หลายอย่าง นะครับทำงานได้หลายอย่างหลายช่าง ผมก็ต้องผ่าน ประสบการณ์จากการก่อสร้างมานะครับหลายปีทีเดียวนะครับถึงจะมาถึงจุดจุดนี้ได้ ถึงจะสามารถรับงานได้ นะครับโดยที่ไม่ต้องมี คนมาคอย ชี้แนะหรือว่า ให้คำแนะนำ นะครับเพราะว่าเรารู้งาน เพียงแต่เจ้าของบ้านครับบอกมาว่า ให้ทำจุดไหนแบบไหน ทำในลักษณะไหน นะครับขอให้เขาบอกมาในทำนองนั้นนะครับเราก็สามารถ ทำได้หมดนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง ก็จะเล่าย้อนหลังนะครับก่อนที่จะมาถึงจุดจุดนี้ได้ นะครับผมเคยไปทำงานก่อสร้างครับหลายที่ ไม่ว่าจะเป็นงานบริษัทใหญ่ๆหรือว่างานติดตามผู้รับเหมานะครับก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายปีนะครับ จากการ ทำงานครั้งแรกนะครับก็คือไปเป็นกรรมกรนะครับ กรรมกรก็หมายถึงการ ทำงาน ที่ไม่ต้องรับผิดชอบนะครับ อย่างเช่นเขาให้แบกปูนบ้าง แบกหินแบกทรายหรือว่า ขุดท่อขุดอะไรต่างๆนานานะครับคือกรรมกรนะครับทำได้ทุกอย่าง แต่ต้องทำตามคำสั่งนะครับตามคำสั่งของ อ่าคนคุมงานนะครับหรือว่าหัวหน้างาน คือเขาสั่งให้เราไปขุดตรงนั้นนะครับสั่งให้เราไป ทำไอ้โน่นนี่นั่นนะครับแต่ไม่ใช่เป็นงานที่ สำเร็จนะครับคืองานเขาเรียกว่างานโครงสร้าง นะครับไปทำตามเขานะครับให้เขาให้ขุดดินบ้างให้ ทำ ทุกสิ่งทุกอย่างครับที่ไม่ต้องรับผิดชอบในเนื้องาน นะครับก็คือต้องเป็นงานง่ายๆนะครับ คือต้องใช้แรงอย่างเดียวนะครับโดยไม่ต้องใช้สมองและความคิดนะครับ อย่างเช่นการผสมปูนนะครับก็จะมีคนคอยคุมงานว่า ใส่หินเท่าไรใส่ทรายเท่าไรต่อปูนหนึ่งลูก นะครับเราก็ทำตามคำสั่งเขา คือเป็นกรรมกรมันก็ดีไปอย่างนะครับ ไม่ต้องรับผิดชอบในเนื้องานต่างๆนะครับที่ ทำลงไป นะครับแต่มันก็ค่าแรงมันก็ถูกนะครับระหว่างนายช่างกับ กรรมกรครับค่าแรงจะแตกแตกต่างกัน สมัยแต่ก่อนทำค่าแรงวันละ ห้าสิบบาทนะครับ ทำงานวันละห้าสิบบาทนี่ก็ พอดีมีพี่เขยนะครับพี่เขยเขาเป็นผู้รับเหมาช่วงนั้น นะครับผมก็เริ่มเข้าวงการก่อสร้าง ก็ติดตามเขานะครับติดตามเขา เขาให้คอยช่วยวัดไอ้นั่นดึงไอ้นี่จับไอ้นั่น ขนาดตลับเมตรยังดูไม่ค่อยออกเลยครับอ่านตลับเมตรว่า ต้องกี่เส้นอะไรแบบไหนนะครับเพราะว่าที่ เลิกเรียนมาก็นานนะครับหลายปีก็เลย อาจจะหลงจะลืมบ้าง นะครับแม้แต่การเรียกเรียกไม้นะครับอันไหนไม้แปะไหนไม้ อะไรแบบไหนนะครับก็เรียกผิดๆถูกๆนะครับแต่เขาก็ไม่ได้ว่านะครับเพราะว่าเราเป็นกรรมกรนะครับเราไม่ต้องรับผิดชอบ บางทีก็ต้องแนะนำว่าไปเอาหนุนอันนี้ นะครับแล้วเราก็เป็นคนใช้แรงงานนะครับในกรรมกร จากประสบการณ์หลายสิ่งหลายอย่างครับจากการเป็นกรรมกร ก็เริ่มไต่เต้าขึ้นมานะครับพยายามศึกษาหาความรู้ นะครับการก่อนะครับการก่ออิฐบล็อก ก็พยายามฝึกก่อนครับเวลาเขาวางก็ฝึกก่อนนิดๆหน่อยๆ หัดตักปูนหัดหัดก่อ การฉาบนะครับการก่อการฉาบ คือทุกอย่างก็ต้องค่อยฝึกค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะทำทีเดียวหลายแผงหลายอะไรนะครับทำนิดๆหน่อยๆ พอเป็นพิธี จากประสบการณ์ตรงนั้นนะครับก็พยายามพัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับจนสามารถ ก่อได้นะครับสามารถฉาบได้ จับเสียมได้จับเสียมนะครับจับเสียมได้ ก็หลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่กำลังพัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะว่างานก่อสร้างไม่ใช่มี แค่อย่างสองอย่างครับมีหลายอย่างนะครับขึ้นชื่อว่าก่อสร้าง กว่าจะเข้าอยู่อาศัยได้นะครับต้องผ่าน หลายขั้นตอนด้วยกันนะครับถึงจะเข้าอยู่อาศัยได้ ตั้งแต่เริ่มโครงสร้างครับตั้งแต่เริ่มขุดหลุม เทดินอะไรพวกนี้ครับตั้ง เสาเล็กอะไรพวกนี้ครับเทรอเทอะไรก็จะขึ้นมาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อย ก่อนที่จะมาเป็นบ้านนะครับ บางหลังก็ต้องใช้เวลาเป็นเดือนสองเดือนครับถึงถึงจะแล้วเสร็จ ถ้ากรณีบ้านที่มีการยกแบบ อาออก ออกรูปแบบให้ดูสวยงามอะไรแบบนี้นะครับก็ใช้เวลาเป็น เดือนครึ่งอะไรทำนองนี้นะครับ ถ้าหลังไม่ใหญ่เกินไปนะครับ แต่ถ้าหลังใหญ่ก็ว่ากันอีกอย่างหนึ่ง แต่ถ้าเป็นคอนโดหลายๆชั้นนะครับก็ทำกันนาน นะครับดังนั้นครับจากประสบการณ์ที่เคยได้ฝึกมาก็คนที่เขารู้ครับไม่ใช่ว่า เขาก็ไม่ได้หวงวิชานะครับเราทำงานด้วยกัน นะครับเราก็อาศัยไปช่วยเขายิบเขาจับ หัดติดบานประตูหัดติดบานหน้าต่าง นะครับหัดเดินสายไฟการต่อไฟไหนสาย ดินไหนสายไฟหรือว่าไหนสาย N สาย L ก็พยายาม ทำตามเข้าไปเรื่อยๆนะครับจากประสบการณ์ก็พยายามคอยศึกษาความรู้ เพราะว่าผมเองก็เรียนจบแค่ป สี่นะครับไม่ได้ไปเรียนจบอะไรมากมาย นะครับแต่อาศัยจาก ประสบการณ์ นะครับที่ ได้หัดทำหัด ยิบหัดจับมาเรื่อยๆนะครับจนเกิดความชำนาญนะครับเกิดความชำนาญ สามารถทำได้โดยตนเองนะครับโดยไม่ต้องให้ใครมาบอก นะครับจนทุกวันนี้นะครับสามารถ ยกบ้านได้นะครับ สามารถเป็นคนคุมงานได้ นะครับจากประสบการณ์ต่างๆที่เคย ฝึกฝนมานะครับโดยตัวเอง แต่ก็จะมีหลายอย่างครับอย่างที่ผมบอกครับคำว่างานก่อสร้าง มันจะมีหลายรูปแบบหลายแขนง หลายสิ่งหลายอย่าง นะครับงานบางงาน เขาไม่ได้เน้นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับงานบางงาน แต่บางงานก็ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือมีคนคุมงานมีโฟร์แมนมีวิศวะอะไรพวกนี้ครับ คุมงานนะครับงานร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างจะต้องผ่านการ ควบคุมงานดูแลงานอย่างดีนะครับ เพื่อให้บ้านนะครับมีความคงทนถาวร แข็งแรงอยู่สวย สร้างได้สวยงาม นะครับจนถูกใจผู้อยู่นะครับถูกใจผู้อยู่ เพื่อเราต้องทำให้ถูกใจเจ้าของบ้าน นะครับเพราะว่าถ้า การทำอะไรที่มันละหลวมนะครับ ทำอะไรที่ ไม่ค่อยเป็นนะครับแต่ก็ยังอยากจะทำ นะครับอันนี้ไม่ได้นะครับ มันจะต้องรู้จริงนะครับรู้จริงเป็นจริง ถึงจะสามารถ ทำงาน ออกมาได้ดี นะครับแต่ถ้ารู้ไม่จริงไปทำบ้านให้เขาก็ อาจจะทำได้ไม่เท่าไรนะครับเขาก็อาจจะให้หยุด อาจจะกลายเป็นคนตกงานโดยปริยาย เรื่องการทำบ้านนะครับกรณีแถวชนบทอย่างเขตบ้านผมไปนี่นะครับเนาะ การทำบ้าน คือเราต้อง เรียกว่า ปลูกบ้านตามใจผู้อยู่ปลูกอู่ตามใจผู้นอน นะครับอะไรทำนองเราก็ต้อง คือทำอะไรทุกขั้นตอนครับเราจะต้องถามเจ้าของบ้านว่าเอาแบบนี้ไหมนะครับทำแบบนี้ไหม ถูกใจไหมอะไรแบบนี้นะครับ ถึงเขาจะไม่ได้มาดูมาแลเนาะแต่เราก็ ต้องทำให้ได้ดีที่สุดนะครับไม่ใช่ว่าสุกเอาเผากิน นะครับต่อนาเจ้าของบ้านก็ทำดีแข็งแรงทนทาน พอเจ้าของบ้านเผลอก็ทำไปอีกลายหนึ่ง อันนี้คือไม่ใช่นะครับเราไม่มีวิสัยทัศน์แบบนั้นนะครับ คือทุกอย่างเราทำต้องเสมอต้นเสมอปลาย เราเคยทำแบบไหนก็ทำแบบนั้น นะครับก็คือหนึ่งแหละเน้นที่ความแข็งแรงคงทนถาวร นะครับแล้วก็ ความสวยงาม สิ่งที่ขาดไม่ได้คือต้องถูกใจเจ้าของบ้าน นะครับอันนี้ เขาเรียกว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงานนะครับเนาะ คนเราถ้ามีผลงานดีก็ไม่ต้องกลัวครับเรื่องตกงาน เราก็สามารถหางานทำได้อย่างต่อเนื่อง นะครับ เพราะนี่อย่างผมเหมือนกันครับผมก็หางานทำได้เรื่อยๆนะครับ ไม่มีคำว่าตกงาน แม้แต่งานนิดงานหน่อยเราก็ทำนะครับเราไม่ได้เลือกว่าโอ้นี่งาน วันเดียวก็เสร็จอะไรไม่ไม่ไปทำวันหนึ่งก็เสร็จอะไรไม่ไม่ไปทำ แต่จริงเราไม่เลือกครับเราไปหมดนะครับ ครึ่งวันเราก็ไปทำแก้ไขเขา นะครับบางที บางครัวเรือนอาจจะมี การแก้ไขระบบไฟฟ้านะครับใช้เวลาไม่นาน แก้ไขระบบประปาครัวเรือน อาจจะใช้เวลาไม่นานอะไรแบบนี้นะครับเราก็ ไปแก้ไขหมดนะครับ ส่วนค่าแรงนะครับค่าแรงเราก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรมากมาย นะครับวันละสามร้อยบ้างสามร้อยสี่สิบบ้าง นะครับสี่ร้อยบ้างนะครับบางคนเข้าใจดีเขาก็ กลางวันเขาก็มีอาหารการกินมา เลี้ยงดูปูเสือนะครับทำอาหารให้กินตอนกลางวัน นะครับเจ้าของบ้านก็ในคนที่เขา พอจะมีเงินมีทองหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าจะ ดูแลทุกเจ้าของบ้านทุกนั่นนะครับก็คือบางคนเขา สร้างบ้านก็อาจจะมีเงินมีทองบ้างนะครับกลางวันก็ก็ มีอาหารการกินมา สู่นายช่าง นะครับนี่ก็คือผลดีนะครับที่เราทำงาน นะครับทำด้วยใจนะครับ ทำให้เกิดความประทับใจนะครับเจ้าของบ้าน นะครับ สิ่งดีงามนะครับก็จะตามเรามานะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับมัน นำเรื่องราวเก่าๆนะครับที่ กว่าจะมาถึงวันนี้นะครับจากอดีตถึงปัจจุบันนะครับก็คือพูดง่ายๆเนาะ จากอดีตถึงปัจจุบันมันต้องผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรมาบ้าง นะครับกว่าจะมาเป็น นายช่างนะครับที่สมบูรณ์แบบ นะครับสังเกตนะครับการทำงานของทีมงานของเรา หนึ่งจะต้องมีความสวยงาม ทำเสร็จเราก็ดูเก็บกวาดให้เขาเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับเราไม่ปล่อยมัน เลอะเทอะเปื้อนอะไรทำนองนี้นะครับ คือทุกอย่าง จะต้องมีความเรียบร้อยเบ็ดเสร็จทุกอย่าง โดยที่เจ้าของไม่ต้องไปเก็บกวาดตามนะครับเราต้องทำให้เขาอย่าง ละเอียดนะครับ ต้องให้เจ้าของบ้านประทับใจนะครับอย่างที่พูดนะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมารีวิว นะครับมาเล่าสู่กันฟัง นะครับเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับก็ ขอขอบคุณสวัสดีนะครับ